สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เกษตรอินทรีย์พวกเรา ถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเคมีจำเป็นต้องทำพวกน้ำหมัก ต่างๆเอาไว้ อันนี้เป็นน้ำหมักผลไม้ มันทำไม่ยากนะ ในสวนเรามีผลไม้อะไรก็แล้วแต่มะละกอมะเฟือง มะม่วง อะไรที่เป็นผลไม้อะ เอามา3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโล ใส่น้ำให้ทุ่มๆแล้วก็หมักเอาไว้ เป็นเดือนๆก็ได้ ใครจะกรองแล้วก็ไปผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นก็ได้ เขามีพวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆแร่ธาตุมากมายเลย อันนี้เราก็มีชมพู่บ้านเรามีชมพู่แตงโมที่ซื้อมากิน <laughs> นะอันนี้มะม่วงหล่น บ้านเรานี่ไม่เคยมีของเสียของ พืชผักต่างๆผลไม้นี่เอามาทำน้ำหมักได้เป็นอย่างดี ใช้ไปเยอะแล้วต้องมาหมักเพิ่มหน่อย นะ นี่ น้ำหมักผลไม้บำรุง พืชผักที่เป็นไม้ผลได้เป็นอย่างดี พืชกินใบก็ดี ได้หมด ไปหาทำกันได้ ส่วนมากเราก็ไม่มีสูตรตายตัวที่จะใช้นะ ตักไปหนึ่งกระบวยอย่างเงี้ย <laughs> กระบวยหล่นไปแล้ว ใส่น้ำหนึ่งกระมังใหญ่ๆแล้วก็คนคนคนแล้วตักรดราดให้หมดเลย รดราดตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นได้หมด ตายละว่าจะไม่ทำคลิปแล้วเนี่ย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆทำซะหน่อย หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ วันนี้จนพรุ่งนี้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้จนวันนี้สุขภาพแข็งแรง พรุ่งนี้ล้มป่วย วันนี้มีงานทำพรุ่งนี้ตกงาน เตรียมแผน2เอาไว้ เพราะว่าพวกเรายังต้อง มีค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินค่าหนุนค่านี่สารพัดค่า ดูแลสุขภาพดีๆเด้อ แค่นี้นะ